วันนี้เราจะทำชาบู
แกงเขียวหวานเนื้อวากิวค่ะ
โอ้โหซื้อไปเท่าไหร่นะ
2,400จะเป็นลมจะเป็นลมเนื้อวากิวแพงมาก ขอโทษทุกคน
ทำไมอ่ะไปไหน
มันไม่ได้เดี๋ยวไปหา professional ก่อน
อุ้ย อุ้ยตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นยังคะ
กันแล้ว
ตื่นแล้วโอ้สวยผมด้วยหลับสบายไหม
หลับสบาย
กินข้าวยัง
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
เฮ้ยกินตอนไหนเพิ่งตื่นแล้วกินตอนไหน
กินลูกอม
อ๋อกินลูกอมกินในฝันเหรอลูกแล้วมาม่าไปไหนตอนนี้มาม่าไปไหน
มาม่าซื้อของ
แล้วมาม่าจะมายัง
มาไม่มา
ไม่มาแล้วอยู่กับป๊าได้ไหม
หนูบอกว่าได้
หลับสบายไหมลูก
หลับสบาย
หรอแล้วนี่คืออะไรอันนี้คืออะไร
มุม
มุมนี่ทุกคนมุมของเขาเขาจะบี้จนเละเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเป็นนะมีผ้าประจำตัวเนี่ยทุกคนดูบี้จนเป็นอย่างเงี้ยแต่มุมอื่นไม่เป็นไรนะต้องเอามุมนี้เท่านั้นป้าขอเอามุมไปซักนะ
ไม่ได้ชักแล้วชักแล้ว
ชักแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:10 น.นะทุกคน แต่เช้าเลยนะฮะก็ตอนแรกความจริงเฮียเนี่ยต้องนอนอยู่บ้านกับบีบีนะทุกคนแล้วก็แม่บุ๊คเขาจะออกมาซื้อของเพื่อมาทำคลิปนะฮะแต่น้องบีบีเนี่ยเขาก็ตื่นมาตอนประมาณ8 โมงนะฮะแล้วก็วิ่งตามลงมาบอกว่ามาม่าไปไหนมาม่าไปไหนแล้วมาม่าไปไหนลูก
ไฟไหมขอ
วิ่งตามลงมาทุกคนเราก็เลยต้องตื่นตามด้วยแล้วก็ต้องเลยขับรถออกมาพร้อมกันหมดเลยแล้วก็มานอนในรถเพื่อจะรอแม่บุ๊กนะครับเดี๋ยววันนี้แม่บุ๊กไปซื้ออะไรนะทุกคนเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรนะครับ บีบีหิวข้าวไหมลูก
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วทำยังไง
หิวหิว
อ๋อถ้าหิวข้าวต้องพูดว่าหิวนี่บอกเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านบางคนบอกว่าช่วงนี้แบบว่าเดินทางไปไหนไม่ได้เลยต้องดูแลสุขภาพนะครับบอกเพื่อนๆก่อนสู้
อม ชูมาเอง
บอกเพื่อนๆสู้ๆเราต้องผ่านไปด้วยกัน
ดูชู อาฝากันจะ
มาม่ามาแล้วซื้อไปเท่าไหร่นะ
2,400จะเป็นลมจะเป็นลม
มาม่าไม่ซื้อมา 2,400 เลยอะ
เนื้อวากิวแพงมาก
จะบอกทุกคนว่ามีเราปรึกษาเรียบร้อยแล้วเมนูที่เราจะทำในวันนี้เป็นเมนูที่เพื่อนๆเรียกร้องมาอีกแล้วหลังจากมีชาบูแซ่บเล้งมีชาบูแกงส้มวันนี้เราจะทำชาบู
ใช่ค่ะ ใช่ แกงเขียวหวานเนื้อวากิวค่ะ
โอ้โหแกงเขียวหวานแม่บุ๊กก็ทำเป็นครั้งแรกด้วยยังไม่เคยทำเลยยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้กลับไปเจอที่บ้านครับมาดูว่าวัตถุดิบวันนี้ 2,400 บาทจะอลังการแค่ไหนนะฮะ ทำแกงเขียวหวานให้ด้วยนะ
ไม่เป็นไม่เป็น ไม่เคยทำ
ปรุงให้เฉย
ไม่เคยมันจะปรุงอะไรอ่ะ
ปรุงไม่ได้แกงเขียวหวานทำไม่เป็นโอ้โห
ไม่ได้เลยไข่เจียวอย่างเดียวไข่ทอด
มามะทำไม่เป็น
ตายแล้ว
ดู Google ก่
งั้นแม่ไปเรียนมาก่อน
บอกผิดคนแล้วน่ะ
ไปเรียนมาก่อนว่าทำแกงเขียวหวานทำไง
ทำไงอ่ะทำไม่เป็นเลยอ่ะ
แค่แกงเขียวหวานทำไม่เป็นมาแล้วทุกคนนี่โอ้โหเนื้อวากิวของเรามูลค่า
เฮ้ยมีเนื้อวากิวด้วยเหรอ
So this one from Australia.
And this one from Japanese.
เย้โอเค วันนี้เนื้อญี่ปุ่นปะทะกับเนื้อออสเตรเลียทุกคน
Look at this.
Japan อันนี้ใช่ไหม vs from Australia.
Yes.
ผมค่ะไปตามกันเลย
เริ่มจากอย่างแรกทำไงคะ
ใส่กะทิลงไปนะคะ
จัดไปค่ะอันนี้เป็นกะทิสำเร็จรูป
ต้องค่ะ
นะฮะใส่กะทิไปทั้งหมดกี่กล่องคะ
หนึ่งกล่อง
เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
น้ำกะทิ
วีรู้จักน้ำกะทิแล้ว
The coconut milk.
ก็หนักเปรี้ยว
นี่
ไม่คิดว่าจะมีใครห้ามเขาจริงๆ
ไม่เสียงดังฟังชัดไง
ไม่คิดจะห้ามคือเขาได้โกโปมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าโกโปคือคำรามให้เขาเห็นตั้งแต่เด็กแต่ไม่ได้สอนวิธีใช้ว่าต้องใช้ยังไง
ใช่ เพราะฉะนั้น อ๋อแต่ว่าใช้ยังไงก็แล้วแต่เขา
คือเขามั่วอยู่ตอนนี้กำลัง
โอเค coconut milk
อาคารหนักเปรี้ยว
เหมือนโบไม่เหมือนโบคอมเมนต์ฮะ
ต้องดูโปต้องดูโปคอก็ดันเดียว
ว่าข้างบ้านสักวันไงโบ ตอนนี้เราเปลี่ยนหม้อนะทุกคนแล้วก็กะทิเริ่มเดือดแล้วหลังจากนั้นเราใส่อะไรคะ
พริกแกงค่ะ
อันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จรูปเลยทุกคน
ใช่ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ
เคี่ยวไปให้มันละลายนะฮะ
ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ขอโทษทุกคน
ทำไมอ่ะไปไหน
มันไม่ได้เดี๋ยวไปหา professional ก่อน
ทุกคนแม่บุ๊กชิมแล้วแม่บุ๊กก็เดินหายไปเลยบอกว่าไปหา professional มาช่วยนะครับ ไปตามเชฟใหญ่มา
ต้องให้ head chef มาทำ
ลองชิมดูก่อน
อันนี้คือบุ๊กปรุงไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ ใส่แค่
ใช่
น้ำตาลปี๊บไปไหน
น้ำตาลกับน้ำปลาค่ะ มีแค่แบบนี้ค่ะแม่น้ำตาลปี๊บ
โอ้โหไปไหนเนี่ย
เอ้ย
หวานเจี๊ยบเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ต้องไปเรียกมานะทำยังไงนะแม่
ตายแล้ว
อ้าวแม่ไม่รสชาติของบุ๊กชอบแบบนี้ไง
ไม่ได
เอากินนี่
้
ไม่ <laughs> อันนี้ใส่อะไรเพิ่มคะ
รสดีค่ะ
ใส่รสดีไปใส่เกลือ
เกลือพอ
เกลือพ่อ แค่เกลือแม่ไม่ต้องเล่นพ่อ
เอาว่า
เอาอะไรคะ
ใส่น้ำปลาลงไป
พ่อมึงก็ผัวแม่
มันหมดแล้วลูก
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านนี้เล่นกัน ชิมแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้แซ่บ
ละเรื่องเลย
โอเคขอบคุณหมาม้าด้วยนะฮะมาปรุงให้นะครับ
แค่นี้เหรอคะแม่ต้องอะไรเพิ่มไหมคะ
ได้แค่นี้แหละ
เขามาถึงเขาใส่แค่นิดๆหน่อยๆเองอ่ะ
มุกจะเพิ่มไหม
จะอะไรนะ
จะเพิ่มมาเข้มข้นแม่เอาเข้มข้นไม่มีน้ำจิ้มค่ะเอา
บุ๊กจะเพิ่มไหม
อะไรนะ
เข้มข้นเหมือนแม่ค่ะ
อะไร
เอา
จะเพิ่ม
ไม่พอ
จะเพิ่มไง เพิ่มอะไรก็เพิ่มสิแม่อยากเพิ่มอะไรอ่ะไม่อยากเพิ่มอะไรพอแล้วอร่อยแล้ว
ไม่พอย่างพอยังพอแล้วใส่ผักเลย
มามาม้าใส่ผักช่วยกัน
ปรุงแล้วเหรอคะแม่เอาเข้มข้นเอาเข้มข้น
ปรุงจะเอาอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วนะ
เข้มข้นแล้วมาม้า
เอาพอแล้วเหรอคะ
พอแล้วอันนี้คืออร่อยเลยนี่แม่ซดละ
ใส่เลย
ใส่มะเขือพวงมะเขือพวงหรือมะเขืออะไรอ่ะ
อะไร อุ้ยเขือปะ
มะเขือเปราะค่ะ
บาเล่ไปมะเขือพวง
หัวของ
หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือพวง ทุกคนดูบีบีดิ นั่งกินหมูทอดอยู่คนเดียว
คงอร่อยอ่ะ
นั่งกินหมูทอดอยู่คนเดียว
ไม่เขาคงอร่อยเขา
ดูดิแม่เขาหยิบกินแต่ไอ้เจ็ดๆนั่นน่ะ
อร่อย
เออ
อร่อยไหมลูก
คงกรอบๆอ่ะหมดแล้ว
แล้วของแม่ทอดอ่ะ
โอเคขอบคุณแม่ด้วยไปสวัสดีครับไปไหนแม่ก็ไปเลยครับ
ใส่อะไร อ่ะ
โอ้
แอะฮะ
ฮะ <laughs> บอกให้แม่เดินไปดี บอกแม่ไปไหนแม่ก็เดินไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่
ใบมะกรูดนะคะ
จ้า แล้วก็ใส่
พริกชี้ฟ้าค่ะ
จ้าแกงเขียวหวานสูตรแม่บุ๊กพร้อมขายครับผม
ไม่ขายนี่ค่ะโหระพาค่ะ
นี่ จัดไปค่ะวันนี้เรามีขนมจีนด้วย
ถูกต้อง
ร้านนี้คือทำเส้นสดใช่ไหม
ใช่
ทำกับแบบสดๆต่อวันเลยและแล้วชาบูแกงเขียวหวานที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนนะพร้อมกินแล้วฮะเดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนแล้วกันนะหิวแล้วฮะตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วครับไป ทุกคนจะบอกว่าชาบูแกงเขียวหวานจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนแนะนำมานะครับแต่เราก็มีคิดอยู่แหละแม่บุ๊คครับเป็นคนทำให้เรากินวันนี้
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ
ขอบคุณครับแล้วมาม่าป้าบอกจริงนะถ้าเราไม่ทำ YouTube อ่ะเราจะมานั่งจัดจานแบบนี้ไหมเวลากินอยู่บ้านเราจะได้กินอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ เราก็คงกินอะไรง่ายๆ
กะเพราหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราทำ
ใช่ใช่
YouTube ปุ๊บเราก็เลยแบบมีแรงผลักดันอ่ะให้เราได้คิดเมนูใหม่ๆแบบทำอะไรแบบเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเอออยากให้ทำแบบนี้เราก็ทำตามเราอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนขอบคุณมากนะครับชาบูแกงเขียวหวานถามว่ามีขายไหมต้องบอกเลยว่าขนมจีนมาก่อนนะครับยังพูดไม่เสร็จเลยนะฮะนี่ชาบูแกงเขียวหวานถ้าเพื่อนๆอยากกินก็ต้องทำเองนะทุกคนนะหรือไม่ก็ซื้อแกงเขียวหวานมาแล้วก็มาต้มเป็นซุป
ง่ายมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้แค่กะทิกล่องแล้วก็พริกแกงสำเร็จเติมน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยทานได้เลย
ใช่มัน แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาต้องอะไรนะ
ต้องโขลกเครื่องแกงใช่
ต้องโขลกพริกแกงใช่ ทุกคนขอกินขนมจีนก่อนเลยขนมจีนร้านนี้คือเด็ดมากเขาทำเส้นสดวันต่อวัน
ไปถามเขามาเหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> ตอนป้าลงไปซื้อป้าเห็นเขาทำอยู่เลยอ่ะกำลังทำสดๆเลยร้านเนี้ย
ใช่ เป็นไงคะ บอกแม่สิคะ
แม่ ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ บอกเลยทุกคนจานนี้หมดเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้เราทำคลิปเช้าที่สุดเท่าที่เคยทำมาใช่ไหมเอ้ยแต่ก็มีนะแต่บางคลิปนี่ทุกคนเนื้อวากิวแม่บุ๊กไม่กินเนื้อนะทุกคนนะขออภัยด้วยนะแต่แม่บุ๊กเขากินแซลมอนกินขนมจีนกินกุ้งนะฮะ
ใช่
นี่ให้ดู
เอาโรตีอีกไหมคะ
พอแล้วตอนแรกเราทำอะไรวะเราจะทำอะไรไหมทุกคน
โรตีชีสยืด
โรตีชีสยืดด้วยนะมากินกับแกงเขียวหวานแต่เราคิดในใจแบบเอ้ยมันจะเยอะไปไหมแล้วแม่บุ๊กก็ลืมซื้อด้วย
มันเยอะนี่คือหมายถึงน้ำหนัก
แค่นี้ก็เพิ่มแล้ว ไม่เรากินแล้วก็เป็นไง
อืม
อร่อยมากว่าพอแล้วอร่อยมากจริง ทุกคนแล้วเนี่ยเนื้อวากิวชัดๆเลยนะตัดมาภาพนี้บ้าง
อืมป๊าป๊า
นี่เนื้อวากิวกินกับแกงเขียวหวาน
นี่ไงแม่
โอ้โห โคตรอร่อยอ่ะ
แล้วทำไมอร่อยล่ะ
ก็แม่ปรุง
ใช่เหรอ
ใช่แบบว่า ดูดิ
มามึงกินเนี่ยคน
โดนแม่ด่ามันอร่อยมากแม่ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อคำว่าอร่อยมันอร่อยจริงๆแกงเขียวหวานแม่นี่คืออันดับหนึ่งของ
มันแบบ
บางบอนมันแซ่บอ่ะ
มันครบรสอะทุกคนมันแบบ
มันเข้าไปในแบบในคอแล้วแบบ
ใช่อร่อยมาก
นี่ทุกคนเนื้อวากิว
โหอร่อยมากแม่
ต้องบอกก่อนว่าทำไมต้องเลือกว่าแกงเขียวหวานเนื้อวากิว แม่บุ๊กเป็นคนเลือกให้เฮียกินเองนะเขาไม่กินนะแต่เขาเลือกให้นะจริงๆเขาไม่กินแต่เขาแบบให้ป๊ากินเขารู้ว่าป๊าชอบกินเนื้อวากิวไง
คิดว่าเขียวหวานต้องไปได้ดีกับเนื้อค่ะ
ใช่อันนี้ทุกคนดู
ไม่ชุก
เนื้อกินดิบได้
เอาแล้วไม่ต้องลวก
เอาหน่อย สุกแล้ว
อีกนิดนึง
พอแล้วค่ะ
อร่อย
โอ้
น่าอร่อย
ในขณะที่เราถ่ายอยู่แม่ยืนดูข้างหลัง
แม่ยืนลุ้นอยู่นี่
ใส่น้ำดิ มากินดี
ปลาราดน้ำเยอะๆดิน้ำอร่อยมาก
คุณน้ำมันอร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้โห โคตรอร่อยนี่เก็บไว้กินตอนเย็นอีกได้นะ ถ้าไม่ได้ทำ YouTube คงไม่ได้กินเนื้อวากิวแบบนี้
มาแล้ว แกงเขียวหวานเต้าหู้มาเลยมีฟองเต้าหู้เต้าหู้ชีสมาเส้นทานินเนื้อวากิวค่ะ
อ้วนอยู่ข้างหน้าบ้าน
แล้วก็มีขนมจีนค่ะ
เป็นแผนกประชาสัมพันธ์อีกแล้ว PR บอกทั้งบ้านเลย
ไม่คือแบบเราพอเรากินอะไรอร่อยก็อยากให้คนในครอบครัวเรากินไง
อันนี้คือบิวยังไม่ได้กินข้าวเลยลงมาเฮ้ยถ้าเกิดเราทำกลางวันอย่างเงี้ย
กินมากเลยอ่ะ
เนื้อวากิวครับ
ถ้าเฮียถ่ายตอนกลางวันจะมี
เป็นชาบูแกงเขียวหวาน
ใช่
แต่คนอยากถ่ายกับเฮีย
โอเคโอเค
3 ทุ่มใครจะไปกิน
อ๋อไม่ก็เลื่อนมาทำกลางวันไงเพื่อจะให้ทุกคนได้กินไงอย่าตกใจนะอย่าตกใจนะลูกชิ้นชีสด้วยมีด้วยอ่ะ แม่บุ๊กก็จะดีใจเวลามีคนมากิน
ใช่แล้วบิวจะเป็นคนที่บรรยายได้แบบครบรส
อ่ะบรรยายมาว่าเป็นยังไงมีกุ้งด้วยนะกินกุ้งป่ะ
น่ากิน
บิวไม่กินเนื้อสัตว์เพราะอะไรมีคนถามเยอะเฮียแบบตอบไม่ไหว
ไปดูช่องบิว
ไปดูช่องบิววราพรนะว่าทำไมบิวถึงไม่กินเนื้อคลิปไหน
25 Facts about me ค่ะความจริงเกี่ยวกับฉัน25 อย่าง
ไปดูในช่องบิววราพร
บิวชอบกินกับเต้าหู้นะฟองอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะการที่เรามีฟองเต้าหู้ทำเมนูได้เยอะนะช่องโบก็ทำฟองเต้าหู้หม่าล่าแต่ว่าฟองเต้าหู้อ่ะมันมีความแบบน้ำแบบมันทำจุยซี่ข้างในเนื้อ
เพราะอะไร โอ้โหอธิบายละเอียดมากเลยอ่ะ
แล้วเวลาที่แบบกินกับแกงเขียวหวานใช่ไหมมันก็จะเป็นน้ำอีกใช่ป่ะมันเหมือนแทรกซึมเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
รสแกงเขียวหวานนี่คือเข้มข้นมากพริกแกงคือแบบได้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้กะทิสด
พริกแกงคือ ถูกต้องแต่วันนี้เราใช้กะทิกล่อง
ถ้า ใช้กะทิกล่องนะ
โอเค
ไม่แต่ว่าแกงเขียวหวานเนี่ยต้องอะไรรู้ป่ะเด่นเด่นคือพริกแกงต้องตำเอง
พริกแกงใช่แต่นี่ไม่ได้ตำเองครับ
แต่เรา สำเร็จรูป
ในลูกครับผมไม่เขาเรียกว่าความสะดวกสบายสมัยนี้เราอยู่ที่ฝีมือรสปรุงเป็นไง
อร่อยเลย
ดีป่ะ
แกงเขียวหวานเนี่ยรสหวานต้องนำ
ไอเบียวขนมจีนแล้วมะ
ไม่
ขอที่ตักหน่อย
บิวว่าถ้ามีฟองเต้าหู้ไม่ต้องกินกับขนมจีนก็ได้ มัน texture เหมือนกันเลยรู้ป่าวว่าจริงๆแกงเขียวหวานเนี่ยอร่อยยากนะไม่ได้อร่อยง่ายนะเพราะว่าอะไรป่ะ
ทำไมอ่ะ บิวทำเป็นเหรอ
บางทีบูไปกินตามร้านเนี่ยแบบพวกข้างทางเวลาก่อนที่เราจะถึงต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อเออ
บางทีถ้าทำไม่ดีมันจะเหมือนน้ำล้างจานอะ
เฮ้ยจริงเหรอมันจะจืดใช่ไหม
จริงๆมันจะไม่จืดมันจะใสอันนี้ไม่ได้แบบเปรียบอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า
ไม่ได้ว่า
มันเหมือนน้ำล้างจานจริงๆเราก็พูดไงแบบแล้วเรากินแล้วแบบคือไม่มีรสอะไรมันจืดไปหมดแล้วมันแบบใส
มันไม่โดนปากเราไงเพราะบ้านเรากินแบบนี้อยู่แล้วไง
แบบ ไม่แต่ว่าความเข้มข้นเนี่ยมันต้องยืนหนึ่งเพราะว่ามันถ้าแกงกะทิเนี่ยต้องพริกแกงหอม
แต่
พุงพุงพุงขึ้นมา
พุงพุงคืออะไร
พุงพุงเลยพุ่งขึ้นมา
พริกแกงของต้องพุงพุง
พุ่งขึ้นมาเลยอ่ะชิม ปกติธนินไม่กินแกงไปไง
ไม่เคยคิดว่าแกงเขียวหวานจะเอามาทำชาบูได้แต่มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนในช่องบิววราพรครับขอคลิปนี้ไปลงด้วยครับผม
ธนินลองกินกับฟองเต้าหู้
นี่ไงเต้าหู้ปลา
นี่
กินกับฟองเต้าหู้คือจบนะ
คือดีมากของเต้าหู้
คือมันกรึบ
ขอกินเต้าหู้ปลาก่อนนะ
นี่นะเส้นขนมจีนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับพี่บุ๊กเดี๋ยวผม
ไม่แต่ถ้ากินแบบนี้รู้สึกว่ากินกับฟองเต้าหู้แบบอร่อยกว่าเนาะถ้ากินกับขนมจีนมันจะดูแบบไม่ใช่ชาบู
ลองดูชาบู ขอจิ้มอีกฟอดหนึ่งชาบูแกงเขียวหวาน
อืม อืม
เฮ้ย
อร่อยนะ
เฮ้ย
ดีอะ
อร่อยพี่บุ๊กไม่ได้แล้วต้องเนื้อต่อ ต้องเนื้อต่อลองดูเนื้อ
ไม่ทำไมไม่ใส่ลงไปมาห้อยทำไมตรงนี้เนี่ย
สวยงาม เนื้อ จุ่มชาบูเขียวหวาน
มีคนบอกว่า
เฮ้ย ไม่อร่อยมากว้าวจริงอันเนี้ยคือมันได้ feel เดียวกับปกติเรากินพวกแกงเขียวหวานเนื้อน่องลายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความที่แบบเนื้อชิ้นๆที่มันแบบตุ๋นใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบชาบูอ่ะแล้วมันเป็นรสชาติเขียวหวานที่แบบคือเข้มข้นอ่ะ
ถ้ามีโรตีนะเด็ดเลยเนาะกรอบๆอ่ะ
แต่มันไม่ได้เข้มข้นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแกงที่เป็นแบบงวดๆเอาไปราดอ่ะอันนี้มันยังมีความเป็นน้ำซุปอยู่
ใช่แกงข้นๆใช่มันมีความเป็นน้ำซุป
แต่รสชาติไม่ได้จืดนะ
แต่ถ้าทิ้งไว้คืนนึงเนี่ย
ก็อาจจะเอามาทำเป็นแกงได้เลย
เอาไหมคะพี่หยกให้กรอบ
งวด อ๋อไม่เอา
อะไรอ่ะพี่บุ๊ค
ๆกินไหม
ไม่เป็นไรไม่บุก
ไม่เป็นไรก็ได้ครับเอาแค่นี้แหละ
ไม่บุกไม่ทุกอย่างยิ่งกว่าร้านสะดวกซื้ออร่อย
เฮียอร่อยมากเนื้อมันแบบฟืบเลยอ่ะ
เฮียขอนั่ง
เนื้อมันงามๆเนาะ
เนื้อเท่าไหร่บอกว่าทางนี้
2,400
โอ้โห
ฮะ
จริง
ก็ว่าเนื้อมันละลายเลยอ่ะ
เนื้อราคา 2,400
อร่อยมากธนินบอก
เนื้ออร่อยมากอ่ะ
มาม่าไม่กินกุ้งเลยอ่ะ
กินค่ะ
กินไหมมาต้มให้
มันต้องค่อยๆกินมันร้อน
อ๋อสาเหตุที่เอากุ้งมาแขวนแบบนี้ทุกคนเนื่องจากว่าสวยแค่นั้นเอง <laughs> ไม่ใช่คือเราเวลาเรากินแล้วมันสะดวกทุกคนเนี่ยแค่หยิบ
มีด้วย มันจะได้หลากหลายอะค่ะ
หยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยจุ่มเลย
ป๊าป้าขอน้ำซุปหน่อยค่ะ
ได้ค่ะผมมาชอบจริงโอ้ยกี่จานแล้วมา
อร่อยอ่ะขนมจีนหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่ก็ถูกใจจริงนะเนี่ยชอบใช่ไหม
ชอบแกงเขียวหวานแม่บอกเลยว่าแม่เป็นคนที่ทำแกงเขียวหวานอร่อยทุกคนมันอยู่ที่พริกแกงด้วยเนาะ
ใช่นี่แซลมอน ลองกินแซลมอนบ้างได้ไหม
อร่อยมากปลาแซลมอน
อ่ะ นี่จิ้มด้วย
ทำไมปลาแซลมอนมันเป็นปลาที่อร่อยมากเลยอ่ะ
มีชาบูอะไรที่น่าทำอีก
ใช่ใช่ขอหน่อยค่ะ
ขอหน่อยทุกคน
ซุปแกงกะหรี่
ชาบูซุปแกงกะหรี่อ่ะน่าทำมันจะไปกันได้ไหมแกงกะหรี่มันจะไม่น้ำแบบนี้นะแกงกะหรี่มันไปจุ่มไม่ได้อะ
ได้ทำแบบไม่ข้นก็ได้ไงคะ
เหรอคะจริงๆทุกคนคอมเมนต์ทุกอันอะเราอ่านหมดนะเราบอกตรงเราอ่านหมดเราพูดจริง อือหือ มาม่าจำเนื้อยี่ห้อนี้ไว้นะ ต้องซื้ออันนี้เลยอะ
ใบพายวากิวออสเตรเลีย
ผมมันละลายในปากเลยทุกคน อันนี้ต้มไปเลยเนาะเดี๋ยวเก็บไว้นะมาหม้อนี้ไม่ทิ้งนะ
ได้ค่ะ
เราจะเก็บไว้กินกันตอนเย็นทุกคนขอไปเดินซื้อของก่อนเอาลงให้หมดเลยนี่อยู่ไอ้นี้
อืม
แซลมอนก็เก็บไว้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทุกคนนะฮะแล้วก็ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับลองไปทำตามมาดูนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย